ดูสิครับ
ฟักทองมะละกอไม่ได้โฟกัส
ดูดิครับมะเขือครับ ป๋าบอกว่าเก็บมาหลายรุ่นแล้วครับ นะครับ นี่ครับ มะละกอครับ นี่ครับแตกต่างกันไหมครับนี่ครับ เหลืองครับ
ไอ้ที่มันเหลืองนี่บอกเขาไปเลยว่าไอ้ฟักทองที่เหลืองเนี่ย รากมันลอย
เพราะว่าป๋าบอกว่า
มาอยู่กับปูนด้วยไม่
ฟักทองที่เหลือง ที่ต้นเหลืองเพราะว่ารากลอยครับ นี่ก็ยังไม่ลอยครับนี่ เพราะว่าใช้ ชีวภาพนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูชีวภาพนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเขียวครับ เขียว มะเขือครับพริกครับเป็นดอกเลยครับ นะครับ นี่แหละครับแตกต่างกันไหมครับแตกต่างกันไหมครับ เพราะว่า ตรงที่เหลืองเพราะว่ารากลอยนะครับรากลอย นะครับรากลอย นี่นะครับ นี่ครับ ดูที่ครับป๋าทำนะครับ เอาหญ้าครับเอาหญ้ามานะครับเอาหญ้ามาใส่ครับนี่เอาหญ้ามาใส่ให้ผักทองไปนะครับ นี่ครับผักทองไป นี่ครับ นี่ครับตัดแล้วใส่ น้ำหมักครับน้ำหมักเร่งรากน้ำหมักเร่งใบนะครับมีหลายสูตรนะครับ มีหลายสูตร นี่ครับ
พอโน่นสายมะกอต้นเล็กนั่น
ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ